Kamen Rider Machine เป็นรถจักรยานยนต์ที่ทำหน้าที่เป็นยานพาหนะของเหล่า Kamen Rider เพื่อใช้ร่วมในการต่อสู้ ส่วนใหญ่ของทุกซีรีส์จะมียานพาหนะที่สามารถใช้ในรูปแบบปกติของมนุษย์ และจะเป็นยานพาหนะในรูปแบบของ Rider Machine เมื่อเหล่าไรเดอร์แปลงร่าง Rider Machine ในช่วงยุคโชวะ มีการผลิตโดย Suzuki Harley Davidson เป็นส่วนใหญ่ และบริษัท Honda เริ่มเป็นผู้ผลิตหลักตั้งแต่ซีรีส์ Kamen Rider agito และมีบริษัทอื่นๆผลิตให้บ้างในบางซีรีส์ สวัสดีครับ เรื่องราวเกี่ยวกับ Masked Rider กับ About Rider วันนี้อยู่กับ Rider Machine วันนี้มารู้จัก Rider Machine ของ Rider Man กันกับ Rider Machine ที่ชื่อว่า Rider Machine นั่นเองครับ สร้างโดย Rider Man เองนะครับ สมรรถนะความสามารถเครื่องยนต์นิวเคลียร์ 400 แรงม้า ความเร็วสูงสุด 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช้าที่สุดในบรรดาของรถของ Kamen Rider แล้วนะครับ ข้อมูลของ Rider Machine ของ Rider Man ถือว่ามีน้อยมากนะครับ คลิปนี้ก็เลยอาจจะสั้นกว่าคลิปอื่นๆเป็นพิเศษเลยนะครับ รถต้นแบบของ Rider Machine คือ Suzuki TS 250 Super Motors 1978 นะครับ เหมือนรุ่นอื่นๆเลยนะครับ รุ่นนี้ถูกใช้เป็นรถต้นแบบของ Rider Machine ตั้งแต่ Rider 1 ถึง Rider X นะครับ เป็นรถมอเตอร์ไซค์ประเภทวิบาก แต่ถูกปรับแต่งให้วิ่งบนทางราบได้เหมือนไซโคลนหรือเฮอริเคนนะครับ ของ Rider 1 2 และ V3 นั่นเองครับ เป็นเครื่อง 2 จังหวะ 250 cc นะครับ เป็นรถรูปลักษณ์เดิมๆที่ไม่มีการแต่งเสริมอะไรแต่อย่างใดนะครับ ข้อมูลทางเทคนิคนะครับ ใช้เครื่องยนต์ขนาด 248 ซีซี 1 สูบระบบ 2 จังหวะ แรงม้าสูงสุด 16.5 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที ระบายความร้อนโดยให้อากาศไหลผ่านนะครับ ความเร็วสูงสุด 107 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบเกียร์ manual clutch 5 เกียร์ ระบบเบรกดำหน้าและหลังนะครับ น้ำหนักรถทั้งคัน 133 กิโลกรัมนะครับ และนี่คือรถคู่ใจของ Rider Man กับ Rider Machine นะครับ คลิปนี้ผมถือว่าเป็นคลิปที่สั้นมากๆนะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามสำหรับข้อมูลของ Rider Machine กับ Rider Machine ของ Rider Man นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ผมขอขอบคุณครับ ยังไงขอฝากเพื่อนๆกด Subscribe About Rider ทาง YouTube ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆชมคลิปแล้วชอบ ฝากกดไลค์ หากถ้าใช่ช่วยกดแชร์ด้วยนะครับ About Rider ของเรายังมีแฟนเพจด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามข้อมูลและเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับ Masked Rider ได้เพียงแค่เพื่อนๆกดถูกใจแฟนเพจของเรา เพื่อนๆก็สามารถอัปเดตข่าวสารและข้อมูลต่างๆได้ทาง facebook.com/aboutrider นะครับ หากเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องราว Masked Rider ตัวใด หรืออยากรู้ข้อมูลอะไร หรือต้องการติชม สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม
About Rider เรื่องราวเกี่ยวกับ Masked Rider ที่คุณต้องดู